กำลังยิงต่อสู้
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
กำลังยิงต่อสู้
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ถ้าคุณอยากเติมเกม Apex Mobile แบบคุ้มๆ ผมแนะนำร้านนี้เลย Richmanshop เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยทางร้านจะมีแอดมินบริการดูแลคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพียงแอด Line ไปที่ แอท richmanshop อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะ Richmanshop พร้อมเติมแบบ Official ใช้แค่เลข ยู ไอ ดี หรือจะเติมบนเว็บก็สะดวกรวดเร็ว และเขายังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย
ไปหลอกเหยื่อเลย
กำลัง reload กำลังปลดปล่อยความเจ็บปวดศัตรูถูกจัดการแล้ว ศัตรูถูกจัดการอีกรายแล้ว
น่าจะบอท
กำลัง reload
เจอพวก
ศัตรู
กำลัง reload
กำลัง reload
เจอศัตรู
กำลังยิง
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
โอ้ คุณสามผม อะไรเนี่ย คุณสามผมใช้ไม่ใช้ไม่ได้เลยนะ
กำลัง reload
ศัตรูกำลังมองคุณอยู่
กำลังยิงต่อสู้
เป้าหมายอยู่ที่ด้านหน้าของฉัน จัดการได้แจ่มสวยแล้วล่ะสมาชิกคนสุดท้ายเพิ่งจะกำลัง reload ถูกกำจัดแล้ว
กำลังพุ่งไป กำลังพุ่งไปข้างหน้า
กำลังยิงต่อสู้กำลัง reload มีการยิงแล้วมันก็โดนฉัน กำลังขว้างระเบิดเทอร์ไมต์ระวังระเบิดไประวัง frag grenade กำลังรี
กำลังพุ่งไป ใครก็ตามที่ติดอยู่ใน phase chamber จะถูกกำจัดชั่วคราวกำลัง
ระวังตัวล่ะมีอีกทีมกำลังโจมตี
มีศัตรูรุมโจมตีเรา
เดี๋ยวนะกำลังถูกยิงใส่ฉันต้องการความช่วยเหลือจากเพื่อนของฉันนิดหน่อย
พวกเขาเห็นฉันแล้วฉันต้องการความช่วยเหลืออยู่
ที่นี่ถูกโจมตี
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
เราอยู่ในวงแสงแล้วปล่อยให้กำลังพุ่งไป
ดีเลย skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
มันตึงอยู่นะ
มี care package กำลังส่งมา
ฉันพนันเลยกำลังเจอศัตรูที่นี่
กำลังยิงต่อสู้
สังหารศัตรูแล้ว
มีศัตรูอีกสองรายพวกนั้นจะมาหยุดสิ่งที่เหลือจากครอบครัวของฉันไม่ได้อย่าลำพองกับตำแหน่งผู้ทำสถิติสังหารที่นี่ถูกโจมตีเราจะทำพวกนี้คนสุดท้ายของพวกเขาซะกำลังพุ่งไป
โอเคช่วยเพื่อน ตึงมากดูนะ
ลุกขึ้น
ยังตึงอ่ะ
คนตายไปก็ไม่มีประโยชน์สำหรับฉัน
คือถ้าพลาดแล้วพลาดเลยนะ
ไปตรงนั้นกันเถอะ
กำลัง reload
กำลังถูกโจมตีกำลังพุ่งไป
กำลังถูกยิงใส่
ใจเย็นเพื่อน
ฉันต้องชัก
<laughs> ขอร้องแหละอย่าพลาดนะ
ระวัง frag grenade
ชุดของฉันจะระเบิดความเร็วเมื่อสไลด์
มีการยิงแล้วมันก็โดนฉันเออฉันต้องการความช่วยเหลือจากเพื่อนของฉันนิดหน่อย
กำลังถูกโจมตี
กำลัง reload
กำลัง reload
ก็บอกแล้วเพื่อนอย่ารีบ
ใช้กำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี ฉันชาร์จ
ระวังอัพสตาร์
มันเล่นยากมากนะ
กับดัก
กำลังพุ่ง
พวกเขาเห็นฉันแล้วฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่ กำลัง reload
เจอพวกผู้ร้ายแล้ว
กำลังถูกโจมตีกำลัง reload กำลังพุ่งไป ศัตรูถูกจัดการแล้ว
เป็นโอกาสช่วยกลับมามาตัดสินใจเลือกกันเถอะ
จัดการศัตรูได้แล้ว ขอให้ไปสู่สุคติกำลังพุ่งไป
ซ้ำได้ซ้ำเลยนะครับ
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
กำลัง reload ดีเลย skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
ไม่จำเป็นอย่า เพิ่งเข้านะ มันเข้าไม่ได้นะครับ
ฉันชาร์จเกราะอยู่
ปั๊มยาอย่างเดียว
กับดัก
เฮ้ยตีใหม่มาเพื่อน ต้องถอยแล้วมั้ง ตีใหม่มาเพื่อนถอยก่อน
กับดัก
ผมไม่อยากเสี่ยงกับตรงนี้เยอะ
เจอกุญแจห้องนิรภัยแล้วกำลังปลด
กับดัก
พวกเขาเห็นฉันแล้ว
กำลังถูกโจมตีศัตรูรุมโจมตีเรา
ฉันกำลังต่อสู้อยู่ ฉันต้องชาร์จเกราะเพิ่ม
เดี๋ยวมันจะดราม่าอีกแล้วแมตช์ดราม่าหรือเปล่าเนี่ย
ฉันชาร์จเกราะอยู่
น็อกลายจัดแล้ว
กำลังยิงต่อสู้
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
กำลังยิงต่อสู้
กำลังพุ่งไปข้างหน้า กำลังถูกโจมตี
เฮ้ยเฉย
วิ่งผ่านมิติว่าง
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ดีนะออฟเทนมันพลาด
ใช้กำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี รอสักครู่กำลังรักษา
ช่วยไม่ได้นะครับ ช่วยมิลานไม่ได้จริงๆนะ
กำลังพุ่งไป
มันตึงจริงๆ
ฉันกำลังรักษาตัวอยู่
ความผิดพลาดครั้งเดียวก็ทำให้แชมเปี้ยนสูญเสียทุกสิ่ง มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้ มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
ไอ้ตี้นี้มันยังมีอีกนะ
กำลัง reload
กำลังปลดปล่อยความเจ็บปวดกำลัง reload
ตามอุโมงค์มา
ระเบิดไฟ grenade
ขอบคุณครับเพื่อน
กำลังถูกยิงใส่
กำลัง reload กำลังพุ่งไป ฉัน
โอ้ยโอ้ย ปฏิเสธไปก่อน
ที่นี่ถูกโจมตีกำลัง reload
ฉันต้องชาร์จเกราะเพิ่ม
กำลังพุ่งไป
เพื่อนเพื่อนรอดักดิ
ฉันต้องชาร์จเกราะเพิ่ม
ที่นี่ถูกโจมตี ฉันจะไปต้องแฟลชกลับ ใช้งาน Phase Chamber
กำลังถูกกำลังต่อสู้
ฉันชาร์จเกราะอยู่
เนี่ยมัน ผมคิดว่ามันยากนะยากตรงนี้แหละ
พวกเขาเห็นฉันแล้วฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่
คุณตกเป็นเป้าของพวกเขา
รอสักครู่กำลังรักษา
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
กำลังถูกโจมตีกำลังยิงต่อสู้ กำลังถูกโจมตี
โอ้
ฉันบาดเจ็บหนัก
ผมพลาดจริงนะเมื่อกี้มือผมมันมันเป็นเหงื่อนะครับ
ชุดของฉันจะระเบิดความเร็วเมื่อสไลด์
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
เฮ้ย
กำลังถูกยิงใส่
ไม่สิ่งที่ฉันสืบทอดมาจากครอบครัวจะไม่จบสิ้นที่นี่
วิ่งผ่านมิติว่าง
มี care package กำลังส่งมา
มี care package กำลังถูกโจมตี
ไม่ต้องห่วง เส้นทางของฉันนำไปหาคุณ
เรียบร้อย
ทีมสุดท้าย คราวนี้ฉันถูกนะ
โอ้ยเสียดาย มันตึงมากผมยิงไม่โดนอ่ะเมื่อกี้ผมลากไม่ไปเลย มันเป็นที่เหงื่อที่มือของผมนะครับ ใครเป็นบ้างนะสำหรับไอเวลาอากาศร้อนๆแล้วมันมันเล่นแล้วมือมือที่เหงื่อมันออก สงสัยต้องซื้อถุงนิ้วมาแล้วมั้ง โอเคเดี๋ยวเราไปดูแรงดีกว่านะ ก็น่าจะขึ้นเยอะพอสมควรนะครับ อืม platinum สองนะครับทุกคน โอเคก็ถือว่าขึ้นเยอะอยู่นะ